ครับ ในขั้นตอนนี้เราจะทำการสร้างโฟลเดอร์ของเว็บไซต์ของเราขึ้นมานะครับ ในตัว XAMPP htdocs นะครับ จากนั้นจะทำการติดตั้ง site นะครับ site เว็บไซต์ของเราตัวนี้นะครับ เข้าไปในตัวโปรแกรม Brackets นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เราจะใช้ในการเขียนโค้ดนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกให้เราไปยังตำแหน่งที่เราได้ติดตั้ง XAMPP เอาไว้นะครับ ของผมเนี่ยจะอยู่ในไดรฟ์ D นะครับ ของพวกเราอาจจะอยู่ในไดรฟ์ C นะฮะ ลองหาให้เจอ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมาเจอโฟลเดอร์ XAMPP นะครับ ก็เข้าไปข้างในนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์แล้วก็ไฟล์อยู่มากมายเลยนะครับ ตรงนี้ให้เราหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า htdocs ให้เจอนะครับ htdocs ก็คือเปรียบเสมือนกับตัว public domain นะครับ ถ้ามองว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ ที่ออนไลน์จริงๆ ก็จะต้องมีพื้นที่ที่เป็น Public นะครับ เอาไว้สำหรับอัปโหลดไฟล์ที่เราจะเผยแพร่บนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย เก็บไว้นะครับ ใน local server ของเราในตัวโปรแกรม XAMPP เนี่ย พื้นที่นั้นก็คือจะอยู่ใน htdocs นะครับ คิดว่าพวกเราน่าจะรู้จักกันดีตรงนี้นะครับ พอเข้ามาใน htdocs แล้วเนี่ยนะครับ เราจะมาสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาหนึ่งตัว ตั้งชื่อว่า my web นะครับ my web เอาไว้สำหรับเป็นที่เก็บข้อมูลในเว็บไซต์ที่เราจะพัฒนาขึ้นนะครับ พอได้โฟลเดอร์ my web แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปข้างในฮะก็จะว่างเปล่าใช่ไหมว่าเป็นโฟลเดอร์ที่เราเพิ่งสร้างใหม่นะครับ เป็นเว็บไซต์ของเรา ให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ตั้งชื่อว่า image นะครับ image มี s ด้วยนะ i m a g e s image นะครับ เอาไว้สำหรับเก็บไฟล์รูปนะครับ เก็บไฟล์รูปแล้วก็กราฟิกต่างๆ ที่จะใช้ในตัวเว็บไซต์ของเรานะครับ เวลาเราจะมีจะมีรูปอะไรไปแสดงผลที่เว็บ เราก็จะเอามาเก็บไว้ที่นี่นะครับ ที่โฟลเดอร์ image นะครับ ตั้งชื่อว่า image มี s ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวอักษรตัวเล็กหมดเลยนะ เป็นตัวอักษรตัวเล็กหมดเลย ตั้งให้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ตั้งให้เหมือนกัน จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เสร็จแล้วสร้างอีกโฟลเดอร์หนึ่งครับ ตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับว่า inc นะครับ inc นะครับ เอาไว้เก็บไฟล์ include ต่างๆนะครับ ซึ่งภายหลังนะครับ ภายหลัง เราจะมีไฟล์พวกนั้นเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูล ไฟล์ส่วนต่างๆของหน้าเว็บนะครับ ไฟล์ที่จะต้องมีการเรียกใช้ในตัวเว็บไซต์ แล้วก็จะมาเก็บไว้ใน include นะครับแค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อน สิ่งที่ต้องมีก็คือใน htdocs นะครับ เอาใหม่นะ ใน htdocs จะต้องมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า myweb เข้าไปใน myweb จะต้องมีโฟลเดอร์สองโฟลเดอร์ย่อยก็คือโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า image แล้วก็ inc นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะ จากนั้นนะครับ ให้เราเปิดตัว Bracket ขึ้นมา ถ้าใครติดตั้งแล้วก็จะเปิดขึ้นมาแล้วก็จะได้หน้าจอแบบตัวอย่างตอนนี้นะครับ ติดตั้ง Bracket เสร็จแล้วอย่าลืมติดตั้งตัว extension ด้วยนะครับ extension เสริม สาม ตัวตามที่แจ้งไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ให้ครบเรียบร้อย พอเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะตั้งค่า path ของตัว MyWeb เนี่ยให้มาเป็นค่า default ในตัว Bracket เลยนะครับ นั่นก็คือวิธีการก็คือให้ไปที่ปุ่ม get getting start ตรงนี้ครับ ที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ getting start นี่ตรงนี้นะครับ getting start นะ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คลิกที่ open folder นะครับ open folder จากนั้นให้ไปหาโฟลเดอร์ที่เราสร้างเอาไว้เมื่อกี้ครับ ก็คือโฟลเดอร์ my web ใช่ไหมครับ ก็จะอยู่ใน XAMPP แล้วก็ htdocs นะครับ แล้วก็ my web อยู่นี่เองนะครับ ให้เราคลิกแค่ครั้งเดียวนะ คลิกแค่คลิกแค่ครั้งเดียวที่คำว่าที่ที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า my web เสร็จแล้วกดปุ่ม select folder ข้างล่างนะครับ อ่า มาแล้ว มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ก็จะได้ default นะครับของผ่านเว็บไซต์ของเราก็คือ my web เป็นที่เรียบร้อยนะครับ